เจ้าหน้าที่นะคะเข้าตรวจสอบเหตุการณ์เพลิงไหม้โกดังเก็บสินค้าในตลาดเมืองใหม่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะเบื้องต้นเพราะว่ามีค่าเสียหายกว่า1ล้านบาทขณะที่เจ้าของก็ยอมรับนะคะว่าไม่มีการทำประกันอัคคีภัยด้วย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักเมืองยะลาค่ะเข้าตรวจสอบและก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุบริเวณร้านค้าถนนเมืองใหม่1ซึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสินค้าซึ่งมีเจ้าของก็คือนายอิสมาแอร์กาซออายุ57ปีโดยเกิดเหตุเมื่อช่วงวันที่15เมษายนที่ผ่านมาค่ะจากการตรวจสอบพบว่าบ้านที่เกิดเหตุเป็นโกดังขนาดเล็กจำนวน3คูหาติดกันโดยหลังแรกซึ่งเก็บสิ่งของเป็นพลาสติกได้รับความเสียหายส่วนอีก2หลังได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด โดยเจ้าหน้าที่ต้องเก็บหลักฐานอย่างละเอียดก่อนสรุปสาเหตุของเพลิงไหม้นะคะโดยขณะเข้าตรวจสอบพบว่าอาคารที่ถูกเพลิงไหม้ก็ได้พังลงมาทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเข้าตรวจสอบอีกทางท่ามกลางความเสียใจของเจ้าของโกดังและก็ครอบครัวค่ะที่สินค้าภายในโกดังถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดมูลค่าความเสียหายครั้งนี้กว่า2ล้านบาทเจ้าของยอมรับนะคะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยค่ะเสียหายทั้งหมดเนื่องจากว่าทางครอบครัวไม่ได้ทำประกันอัคคีภัยซึ่งเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะบอกว่าทรัพย์สินที่เสียหายก็เป็นพวกกล่องพลาสติกบรรจุภัณฑ์มากกว่า200ลังค่ะแล้วก็จะมีหลอดพลาสติกถุงหูหิ้วถุงร้อนถุงเย็นซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นเชื้อไฟอย่างดีค่ะ